ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่นหอเคยผลไม้กันดูสิคะทุกคนผลไม้ก็จะเยอะมากมากให้เราอ่ะกระโดดขึ้นไปนะคะทุกคนอันแรกก็จะเป็นสตรอเบอรี่อันที่สองจะเป็นสับป,ปะรดอันที่สามจะเป็นพีชอันที่สี่จะเป็นองุ่นอันที่ห้าส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นแตงโมไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคนคือจะบอกว่าแมปอ่ะมันตัวแบบ สวยมากเลยนะคะทุกคนตู้สีสวยมากชั้นแรกก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะโคสวยเลยทุกคนเราจะมาดูกันว่าเราจะกระโดดขึ้นไปได้ไหมคะโอ้โหคือเราชอบตรงสีอ่อนมากเลยอะ่ะใครเคยเล่นแมปนี้เราบอกด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวเราจะบอกชื่อแมปให้นะคะถ้าใครถ้าสมมุิใครอยากเล่น ก็กระโดดขึ้นไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นวงกลมนะคะอุย้ยจะถึงเปิืสับป,ปะรดแล้วนี่ถึงสับป,ปะรดแล้วสับป,ปะรดก็จะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนนี่ไงสับป,ปะรดจริงอุย้ยอันนี้แสบตามากอะ่ะอันนี้แสบตามากเลยอันนี้ก็จะเป็นห่วงยางอยู่โดนัทอ่ะทุกคนมันดูไม่ออกอ โอ้หทุกคนชั้นแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่ายังไงจะมีเลเซอร์กับสีอยองด้วยอุ้ยเกือบตกอุ้ยแต่ตรงนี้คือมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะมันไม่ค่อยน่ากลัวอ่ะทุกคนโอ้โหเฮ้ยทุกคนนี่เราจะถึงพีแล้วดูสิคะถึงจะถึงพีแล้วนี่พีจริงเมื่อกี้เห็นมันเป็นลูกพีแล้วก็ดูออกนะ ก็ดูไม่ค่อยออกอะค่ะแต่เห็นมันเป็นแบบตูดๆคิดว่าพีด่ะเออผีจริงด้วยโหผีต่อไปแล้วก็องุ่นนะคะนี่ใครอยากจะมาเล่นนะคะเดี๋ยวเราบอกชื่อแมพให้ซึ่งแมพนี้นะคะมันชื่อว่า food tower นะ food tower. food tower ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมนะคะไม่ก็เราก็บอกชื่อแมพนะคะ มันเป็นห่อคอยผลไม้อ่ะก็แบบก็ก็เราก็แบบเห็นเห็นแบบนี้มันน่าสนใจดีก็เลยเข้ามาเล่นนะคะห่อคอยก็ไม่ได้ยากมากโอ้โหแต่ว่ามันใครไม่มีจุดเซฟนะคะถ้าใครตกนะเราบอกเลยเนี่ยเริ่มใหม่แน่เลยเพราะมันไม่มีจุดเซฟนะมันไม่มีจุดเซฟด้วยนะคะไปะไปต่อกัน อุ่ยนี่จะเป็นวงกลมสีม่วงอะค่ะแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นน้ำองุ่นนะอันนี้คืออะไรทุกคนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมองุ NO นะ่นเซียนอ่อนอะวินี่ไงผลไม้องุ่นจริงุ้วยค่ะนี่แล้วก็ทำการขึ้นไปนะคะจะบอกเลยว่าแมพนี้ยมันน่าจะสร้างนานน่าดูนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบชวนท้าทายอะไรมากขนาดนั้นนะ่ะทุกคน ก็สร้างแบบเหมือนสมจริงมากเลยอะทุกคนแมปคือแบบน่ารักมากเลยนะอันนี้คือจะเป็นผลไม้แตงโมนะคะสุดท้ายแล้วมั้งเออท้ายลอืเราคิดว่าน่าจะสุดท้ายแล้วนะพอแตงโมเสร็จก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะจะเป็นหอคอยอะไรนะคะ โอเค okay, ทุกคนไปไปต่อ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 เย้ทุกคนเราถึงชัยชนะตรงแตงโมแล้วเฮ้ยต่อไปก็จะเป็นไอศครีมอ่ะทุกคนน่าน่าเล่นมากจากลองเล่นอะ่ะนี่คะ่ะชัยชนะแล้วว้าวสวยจังมันดูสมจริงมาก ทุกคนรู้ไหมว่าพื้นข้างล่างก็จะเป็นสีมกเพ้ยทุกคนเมืเ่อกี้เราเหมือนเห็นคนอยู่นะคนมันอยู่ข้างล่างอนะแต่อันเนี้ยจะบอกเลยนะว่าเป็นแมพที่ถ้าเราตกลงไปข้างล่างไอ้แผ่นสีชมพูอะเราอะมันจะไม่มีประตูเราจะไม่สามารถเข้ามาที่หอคอยผลไม้เหมือนเดิมได้เราต้องรีเซ็ตตัวเองมาเล่นใหม่นะคะจะบอกก่อนเลยเราต้องรีเซ็ตตัวเองมาเล่นใหม่เพราะฉะนั้นก็อย่าตกไปแผ่นสีชมพูแล้วกันนะ ต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นด่านไอศครีมนะน่ารักอันนี้จะเป็นสีเหนะลืองร้อนนี้จะเป็นไอศครีมโคนนะคะสีขาวแล้วก็มีเชอร์รี่นะน,นี่ก็จะเป็นแผ่นสีเดืองแล้วก็โดดแผ่นสีเดลืองไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ปีนจูบ,บูขาวนะก็น่าจะสมจริงมากจริงะ อุ้ยอันนี้ก็จะเป็นแผ่นสีชมพูอ่อนนะคะน,นี่ก็จะเป็นแผ่นสะีชมพูอ่อนนะโอ้โหทุกคนคือแบบเยอะมากเลยอะ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวน้อยมีคนมีชมีเอิมท็อปปิ้งมีมีไอติมอันนี้น่าจะเป็นรสตอร์เบอร์รี่แล้วก็มีเชอร์รี่นะทุกคนโอเคต่อไปก็แผ่นสีเหลืองนะ แผดสีเหลืองแล้วก็มีเลเซอร์ด้วยนะคะก็คือไม่รู้ใครกระโดดถึงอ่ะโหอันนี้ไอติมสตรอเบอรี่มีเชอร์รี่แล้วก็เป็นโคนอยู่แล้ววายทุกคนตกอะ่ะตกก็งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะคะโอเคก็เราก็ไม่เป็นไรนะเราก็ตกอะ่ะไม่เป็นไรนะคะตกแล้งสุดอะ่ะแต่เราก็เล่นใหม่แต่ก็ได้เล่นใหม่อยู่ดีอะ่ะคน ดูดีเราตกนังสือแต่ก็ได้เล่นใหม่ดีอ่ะเนี่ยคือเราไม่เก่งทาวเวอร์เลยนะแต่ว่าเราก็ชอบเล่นมันนะคะทุกคนเราชอบเล่นทาวเวอร์มากทาวเวอร์ก็คือน่าจะเป็นน่าจะเป็นหอคอ,นะอ,อยนะหรือเปล่าวะหอคอยผลไม้อะไรพวกเนี้ยคือวิธีการจะเล่นต้องกักบจังหวะดีๆนะคะทุกคนทุกคนวันนี้เราจะทาเล็บนะ เดี๋ยววันนี้คือแม่เราสั่งเอิมเขาเรียกว่า,างไงยาทาเล็บมานะคะเราก็จะมาเอิมเอามาให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ดูแล้วกันนะคะคค่ะกลับมาจุดแล้วก็กลับมาจุดเดิมแล้วนะคะทุกคนโอ้โหดูเหมือนข้างหลังก็จะกระโดดไวมาก เหมือนข้างหลังจะกระโดดไวมากเลยนะทุกคนเออเกือ <c> บ <oughs> กระโดดเลยอะ่ะทุกคนคือเราไม่รู้มันเป็นอะไรมันเกือบกระโดดเลยจริงๆอะ่ะโอ้ยเหนแลอยหาเยอ่ะทุกคนเราตกบ่อยมากเลยอะ่ะเดี๋ยวเราขอกัดจังหวะด,ดีๆก่อนนะจะได้ไม่ต้องตกบ่อยเถ้าเรากัดจังหวะด,ดีๆอะ่ะใครอยากให้เราสอนหามาเกอร์บ้างคอมเมนต์มาเลยคะ่ะหรือใครอยาก อยากให้เราอะมีแมปอะไรเพิ่มเติมให้ทุกคนรู้นะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะหรือใครอยากให้เราเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์มาสมมุติเป็นไฟล์เดอร์มาเกอร์ไงก็คือค้นหาปากกามาเกอร์นะคะใครอยากให้สอนหาตัวไหนคอมเมนต์มาเลยใครอยากให้สอนหาตัวไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยอยากให้สอนหาตัวไหน คือเราอะมีตั้ง192อันนะคะเราหาได้ตั้ง192อันอะไม่เชื่อก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะให้ดูนะคะเอิม่มกับปากกามาเกอร์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูนะก็ใครอยากดูก็ก็คอมเมนต์มาว่าอยากดูม m a r k ร์ของเรานะคะแต่เราจะทําเป็นคลิปสั้นไปเลยเนาะ แล้วก็จะไม่ไม่ค่อยมาหาให้ดูนะคะทุกคนไม่ค่อยมาหาให้ดูนะเอิ่มถ้าใครอยากให้หาให้ดูก็คอมเมต์มาว่าอยากให้หาตัวไหนอะไรเป็นพิเศษไหมอะไรพวกเนี้ยที่เรารู้ว่าบางทีก็ถ้าเป็นตัวยาก,ยากๆก็เราจะต้องดูเฉลยนะดูเฉลยใน y o YouTube อะ่ะแต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไระมาเกอร์อะไระที่เราพิมพ์มาหัว่า อาไนสักอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวนะฉันเขาเออจำไม่ได้แล้วอ่ะจำเันไม่ได้หรอกจำจำไม่ได้แล้วอ่ะพี่หมาอไงโอ้โหทุกคนคือท้องหนาหรือเขากลัวไอ้ว้าวว้าวนี่นี่อันนี้อันนี้แหละ คือกลัวมากด่านนี้คือกลัวมากว้าวทุกคนถึงชัยชนะอีกแล้วอันที่สองก็ตกบ่อยอยู่หน้าตรงตรงด่านไอติมทุกคนต่อไปเราก็มาด่านสีพาเทลนี่มันจะมีสีขาวสีชมพูสีฟ้านะคะไป,ไปเริ่มกันเลยโหทุกคนคือด่านนี้จะบอกเลยว่าไม่มีจุดเซฟน,นะ พูดจริงๆนะทุกคนถ้าใครตายนี่เป็นเริ่มใหม่เลยนะเราควรจะไม่ขี้โกงนะคะทุกคนเราไม่ต้องกระโดดข้ามเพราะว่ามันกระโดดข้ามไม่ได้นะคะเอิ่มอันนี้ถ้าเราจะข้ามไปสี่ชมพูมันกระโดดข้ามไปไม่ได้ออดเ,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 เราเลื่อนรถแล้วอันนี้จะเป็นวงกลมนะคะไม่รู้ว่าพูดถูกไหมคือก็มันจะเป็นแบบนี้เลย เราซูมกล้องไกลงไงมันก็เลยเป็นแบบนี้ตื๊ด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 ต่อไปก็ไปสีฟ้าแล้วนะโหโหเราชอบสีชมพูมากเลยทุกคนชมพูสีชมพูสวยมากแล้วก็สีฟ้าเราชอบสีฟ้ามากสีชมพูด้วยนะคะเอ้ยเ้าชอบฟ้ากับชมพูนะเราทุกคนอย่าลืมอุ๊ยทุกคนเราถึงแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะทุกคนว่าทุกคนน่ะว่าทุกคนชอบผลไม้อะไรแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าทุกคนชอบไอติมรสอะไรแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าทุกคนชอบสีอะไรด้วยค่ะนี่ขาวชมพูฟ้ามันจะมีผลไม้สตอเบอรี่สับปะรดพีชองุ่นแตงโมนะ ทั้งเยอะๆเลยอันนี้มันจะมีสีขาวช็นะอคโกแลตนะแล้วก็อันนี้ไอติมอ่ะมันจะมีหลายรสเลยเป็นวานิลาพวกนี้สตอรอเบอร์อรี่แล้วก็แล้วก็แล้วก็ช็อกโกแลตหรือเปล่าทุกคนเออจะเป็นช็อกโกแลตนะตรงสีอุปทานะ่ะคอมเมนต์บอกมาด้วยว่าทุกคนชอบกินอะไรเราชอบกินรสช็อกโกแลตเราชอบผลไม้เราชอบองุ่นนะ เราชอบองุ่นกับสตรอเบอรี่นะคะแล้วเราชอบชวพูก,กับฟ้านะบายบายทุกคนแค่นี้แหละคะ่ะบายบายถึงแล้วเอาไปแข่งกับเพื่อนก็ได้นะ